สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะจัดทำโดย oatonline.com นะครับ จะมาทวนเพื่อนๆที่เรียนนะครับว่า <coughs> ปกตินี่ผมหาของขายดียังไงนะครับ อ่ะมาดูขั้นตอนง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ คนที่แชร์เครื่องมือนะครับ คุณสามารถไปที่หน้าเครื่องมือนะไปหน้าเครื่องมือแล้วก็เลือกสรรหมวดหมู่เลย แต่ผมแนะนำนะวิธีนี้ไม่ต้องดูของไทยก็ได้นะครับ เพราะเราต้องการ keyword เราเลือก ทั้งหมดเลยก็คือที่ฝรั่งขายเนี่ยคุณจะได้ไอเดียสินค้านะครับ อย่างเช่นนี้ผมเลือกในหมวดแบตเตอรี่นะครับเลือกทั้งหมดนะ ผมก็เจอสินค้าตัวนี้นะครับที่ขายได้แล้วเนี่ย 7.99 ดอลลาร์นะครับ เสร็จแล้วพอเราเจอของเนี่ยเรามาแกะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะไม่มีทางคิดคำว่า BLS7 หรอกเพราะมันเป็นรุ่นตัวนี้เห็นไหมนี่ผมเจอจาก keyword ของมันเองเลย ใช่ป่ะนะครับ430 แอมแปร์อะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวนี้มัน OEM นะครับเป็นผลิตจากโรงงาน ไม่ใช่แบบมาจากของบริษัทนะครับ ก็ BL ผมก็เลยเอา keyword BLS7 เนี่ย นะครับ แต่ที่ผมคลิกเข้ามานะชิ้นนี้ขายแล้วได้6โซนะครับ แล้วก็มีค่าส่งนะฮะก็โอเคอยู่นะผมก็เลยเอา BLS7 เนี่ย ไป search ที่เครื่องมือนะครับ เนี่ยเอา keyword นี้มาวางเลยนะ เสร็จแล้วผมก็เลยเจอตัวนี้ครับ นี่ที่ขายได้ถึง40โซเห็นปะคนนี้ขายแพงกว่าด้วยนะเห็นไหม นะครับคนขายอยู่นิวเจอร์ซีย์นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆวันนี้คุณมีเครื่องมือ นะฮะคุณมีเครื่องมือลิงก์ของผมเนี่ย ใช้มันเป็นการหา keyword กดอะไรก็ได้เลือกหมวดหมู่ก็ได้ที่คุณแบบสินค้านั้นคุณหาได้ครับคุณเลือกหมวดเลยว่าวันนี้ฉันจะหาหมวดนี้หมวดนี้แล้วก็กดทั้งหมดเลยเจอตัวไหนน่าสนใจอย่าลืมครับ เอา keyword มาเลยในตรงไหนก็ได้เนี่ยที่มันเป็น keyword ที่คุณดูแล้วมันเป็น keyword ของสินค้าตัวนั้น นะครับแล้วไป search ที่เครื่องมืออีกทีนึงคุณจะเจอสินค้า ขายดี และพอคุณเจอแล้วคุณก็ลองดูว่าราคาตลาดเป็นอย่างไร นะครับคุณสามารถหาได้เท่าไหร่หักกบแล้วราคาต้นทุนราคาค่าส่งมีกำไรไหมและคุณตั้งใจลงอย่างเงี้ยให้ได้200รายการผมการันตีเลยว่ายอดขาย eBay เรือนแสนไม่ใช่เรื่องยากนะครับนี่ผมทวนซ้ำนะสำหรับเพื่อนๆที่มีเครื่องมือหาสินค้าขายดีของผมอย่าลืมเอามาต่อยอดหาที่ หาสินค้า100โซพันโซด้วยนะครับและคุณจะเจอสินค้าขายดียิ่งขึ้นอีกโดยเป็น keyword ที่ผมบอกเลยว่าคุณจะคาดไม่ถึงว่าโอ้เฮ้ยมันมี keyword นี้ด้วยเหรอวะ แล้วคุณก็จะเจอเฮ้ยมันขายดีด้วยเฮ้ยแล้วก็หาได้นี่ไม่เคยคิดถึงเลยคำคำนี้ ลองดูครับวิธีนี้จะทำให้คุณหาสินค้าขายดีได้ด้วยตัวเองและขยันลงวันละชิ้นวันละชิ้นวันละชิ้นตั้งใจลงทุกวันภายใน1ปีคุณจะมียอดขายจาก eBay เดือนละแสนไม่ใช่เรื่องยากครับอ่ะหวังคลิปนี้หวังว่านะฮะคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกของ oatonline นะฮะ แล้วก็ใครสนใจนะครับ อยากมีแชร์เครื่องมือ อย่างนี้ไม่ต้องลงเรียนก็ได้นะครับ จะแชร์เครื่องมืออย่างเดียวก็ได้ หรือจะลงเรียนพร้อมแชร์เครื่องมือก็ได้ ติดต่อได้ที่ oatonline.com นะฮะ คลิกตรงเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะครับ หรือจะ add เองก็พิมพ์ตรงนี้นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ หรือจะโทรมาก็ตามนี้เลยนะฮะ 0888611616 นะครับ แล้วก็เรามีไลฟ์กันนะฮะ YouTube นะฮะ ถ่ายทอดสดทุกจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ 1 วันนะครับ เจอกันอาทิตย์ละ 4 วัน ยังไงก็ถ้าสนใจเข้ามาคุยเข้ามาหาข้อมูลก่อนนะฮะ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วย เรามีช่องทาง Facebook Fanpage oatonline ฝากกดถูกใจให้เราด้วย แล้วก็เรามี Twitter oatonline ฝากกด Follow ให้เราด้วยนะฮะ ยังไงก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สั้นๆ แต่ผมบอกได้เลยว่ามีประโยชน์สุดๆครับสำหรับเพื่อนๆที่มีลิงก์ขายดีของ oatonline ครับ คุณจะมีไอเดียเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย แล้วก็สามารถหาสินค้า100 sold 1000 sold ได้อย่างง่ายดายเหมือนที่ผมเอามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆทุกวันครับ